มือถือความจำเต็มแก้ได้ ไม่ว่าท่านจะใช้มือถือรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรือว่า iPhone iPad ทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพิ่มหน่วยความจำแบบฟรีๆ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีปัญหาหน่วยความจำเต็ม หรือใครที่ยังไม่หน่วยความจำเต็ม ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลย เพราะวิธีที่ครูหนึ่งจะมาแนะนำสามารถป้องกันไม่ให้ข้อมูลเราสูญหายได้อย่างดี ในวิธีนี้เป็นวิธีแบบฟรีๆที่หลายๆ คนอาจจะรู้แล้วและหลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้ ซึ่งในวิธีที่ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำพวกเรานั้น เป็นวิธีของ Google Drive อ่ะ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 ใครที่รู้จัก Google Drive แล้วแล้วรู้ว่าครูหนึ่งกำลังบอกวิธีการเก็บในนั้นแบบฟรีๆแค่ สิบห้า จิกใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ เพราะในคลิปนี้ครูหนึ่งจะบอกเคล็ดลับพิเศษสำหรับใครที่อยากจะเก็บมากกว่า สิบห้า จิก เราสามารถเก็บได้แบบง่ายๆฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์รายเดือน ไม่ต้องไปเสียอะไรต่างๆ แล้วที่สำคัญปลอดภัยไว้ใจได้ด้วยครับ เพราะเป็นแหล่งที่เก็บจากทาง Google เอง เมื่อทราบตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีไปดูกันเลยครับ ให้เราไปที่ Play Store ถ้าใครใช้ iPhone iPad ให้ไปที่ App Store นะครับอ่ะแตะเข้าไปครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Google Drive Google Drive เนี่ยครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมติดตั้ง Google Drive ตอนนี้ก่อนเลยครับ กดติดตั้ง ตอนนี้ถ้าใครรู้จัก Google Drive แล้ว อย่าลืมนะครับ อย่างที่ครูหนึ่งเกริ่นไว้ข้างต้นคือ หยุดไว้ก่อนครับ หยุดความคิดนั้นไว้ก่อนว่า Google Drive มันเก็บได้เท่านู้นเท่านี้นะครับ เพราะในนี้ครูหนึ่งจะบอกเทคนิคเพิ่มให้ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเก็บให้มันมากกว่านั้นทำยังไงนะครับ แบบฟรีๆเลยอ่ะเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ตัวแรกที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมจะต้องมาเช็คบัญชี Gmail ที่ผูกกับ Google Drive ตัวนี้ก่อนครับว่า เป็นของท่านผู้ชมไหม และท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่า ตรงนี้มุมขวาบนสุดเนี่ยครับ มันจะเห็นว่าท่านผู้ชมใช้ Gmail ชื่ออะไร ท่านผู้ชมก็ไปเช็คดูก่อนครับว่ารู้จักไหม username password อะไร ถ้าจำ password ไม่ได้ แนะนำให้ไปแจ้งเปลี่ยน password ก่อนเลยครับ วิธีการเปลี่ยน password ครูหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้ว ให้ไปดูที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี เลือก playlist ที่เขียนว่า Gmail ในนั้นจะสอนวิธีการเปลี่ยน password Gmail สำหรับคนที่ลืมเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไปเปลี่ยนก่อน เพราะถ้าเราเก็บไปแล้วเนี่ย วันดีคืนดี เราต้องการเข้าแอปตัวนี้แล้วบังเอิญเครื่องมันพังเครื่องมันเสีย แล้วเราอยากได้ข้อมูลใน Google Drive เนี่ย เราจะได้ไปเอาในเครื่องใหม่ได้ด้วยการใส่ username password เจ้าตัวเมลตัวนี้แค่นั้นเองครับ ซึ่งวิธีที่ครูหนึ่งจะแนะนำพวกเราเนี่ยปลอดภัยมากๆเลย ในขั้นตอนต่อมา วิธีการเก็บข้อมูลให้มาที่แถบด้านล่างครับ มาที่แถบด้านล่าง เราจะเห็นคำว่าไฟล์เห็นไหมครับ ให้เราแตะไปที่ไฟล์ แล้วกดบวกครับตรงนี้ กดบวกครูหนึ่งแนะนำให้พวกเราไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนโฟลเดอร์ในที่นี้เหมือนกับแฟ้มท่านผู้ชมก็จะเก็บเป็นแฟ้มแฟ้มแฟ้มไว้เลยอ่ะให้เรามากดตรงนี้ครับเลือกว่าโฟลเดอร์ เขาจะให้เราตั้งชื่อเพื่อให้เราจำได้อ่ะในที่นี้ครูหนึ่งจะตั้งชื่อว่ารูปครูหนึ่งอ่ะนี่ครับครูหนึ่งจะตั้งชื่อแบบนี้เลยแล้วกดสร้าง ตั้งให้มันสอดคล้องกับงานของเราหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในมือถือเราเนี่ยครับซึ่งโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์นี้เราสามารถสร้างได้หลายโฟลเดอร์เลยนะครับอ่ะตอนนี้ครูหนึ่งสร้างมาหนึ่งโฟลเดอร์แล้วเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งจะสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งครับกดบวก ไปที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่สองนี้ครูหนึ่งจะสร้างเกี่ยวกับน้องแมวครูหนึ่งซึ่งน้องแมวครูหนึ่งชื่อสโนครูหนึ่งก็ตั้งเป็นสโน อ่าอย่างนี้นะครับแล้วกดสร้าง เมื่อเราสร้างเสร็จหลังจากนี้เราอยากจะเอารูปวิดีโออะไรต่างๆที่มันสอดคล้องกับโฟลเดอร์ของเราเอาไปเก็บไว้เราก็เปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมาในที่นี้ครูหนึ่งต้องการเอารูปของครูหนึ่งเองก็กดที่รูปครูหนึ่ง ขึ้นมาก่อนตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ของคำว่ารูปครูหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ หลังจากนี้เราก็มากดเครื่องหมายบวกอีกทีนึงครับ แล้วเลือกอัปโหลดเนี่ยครับอัปโหลด แตะไปครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกเลยครับ ต้องการเอารูปหรือวิดีโอตัวไหนที่ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นั้นอ่าในที่นี้เราตั้งชื่อว่ารูปครูหนึ่งเราก็ต้องหารูปครูหนึ่งครับอ่าหาดูครับอ่ะในหน้านี้มันไม่มีไม่มีเราก็ กดไปที่คลังภาพแล้วก็เลื่อนหามันก็จะหาง่ายหน่อยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะหาง่ายขึ้นอ่าเจอแล้วครับรูปครูหนึ่งกดติ๊กให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับ แล้วก็เลื่อนไปครับ อ่านี่เจออีกแล้วครับอันนี้ทั้งวิดีโอด้วยเห็นไหมครับนี่ อ่าครูหนึ่งก็เลือกเลยครับกดเลือกไปอ่านี้ครับอ่าเลือก นี่อ่ะอันนี้ครูหนึ่งจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างครูหนึ่งสมมุติว่าครูหนึ่งเลือกครบทั้งหมดแล้วพอเลือกเสร็จปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมมากดเครื่องหมายถูก รูปทั้งหมดจะมาถูกเก็บอยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่า รูปครูหนึ่งสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเรา สร้างอัลบั้มเอาไว้ใช่ไหมครับหรือสร้างโฟลเดอร์เอาไว้เนี่ยชื่ออะไรเราก็เก็บให้มันตรงหมวดหมู่เวลาเราเข้าไปดูจะได้ง่ายและวิธีการเก็บแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือรูปภาพจะไม่ถูกลดขนาดถ้าเกิดว่าเราไปสร้างอัลบั้มเก็บไว้ใน ไลน์ ใน Facebook หรือส่งให้เพื่อนใน ไลน์ ส่งให้เพื่อนใน Facebook เนี่ยมันจะถูกบีบขนาดลงครับแทนที่ขนาดมันจะชัดๆขนาดมันก็จะเล็กลงอะครับก็คือไม่ชัดนั่นเองในระหว่างนี้เราก็รอให้เขาอัปโหลดให้เสร็จสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเน็ตต้องแรงนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลเราเนี่ยมันเยอะอะครับอย่างเช่นไฟล์วิดีโอเนี่ยมันก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับเนี่ยฮะ ในขั้นตอนนี้เราก็รอให้เขาอัปโหลดให้เสร็จก่อนนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เรารอเขาอัปโหลดจนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะไม่มีตัวหมุนๆแล้วเห็นไหมครับแล้วถ้าเป็นรูปก็โชว์รูปให้เราเห็นถ้าเป็นไฟล์วิดีโอก็จะเป็นวิดีโอให้เราเห็นแบบนี้นี่คือเสร็จขั้นตอนการอัปโหลดในหนึ่งอัลบั้มและสังเกตชื่ออัลบั้มอยู่ตรงนี้เรากดย้อนกลับไปครับอันนี้คือหน้าหลักของ Google Drive เรามีกี่อัลบั้มมันก็จะโชว์ให้เราเห็นแบบนี้อันนี้เราสร้างอัลบั้มโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Snow ไว้ใช่ไหมครับเราก็จะเก็บที่ Snow อ่าเดี๋ยวคุณหนึ่งยกตัวอย่างให้ดูอีกกดไปที่ Snow ครับสังเกต โฟลเดอร์ Snow โชว์ขึ้นมามุมด้านนี้แล้วนะครับแล้วข้างในโฟลเดอร์ว่างเปล่าเห็นไหมครับไม่มีอะไรเลยเราจะเพิ่มเข้าไปเราก็กดบวกครับ แล้วเลือกอัปโหลด เราก็ไปเลือกรูปครับรูป Snow มีไหมอ่ะนี่เจอแล้วครับตรงนี้ถ้าไม่มีให้ท่านผู้ชมกดที่คลังภาพตรงนี้ครับหรือไฟล์อะไรที่ท่านผู้ชมอยากจะเลือกเนี่ยก็กดเลือกตามหมวดหมู่ที่เขากำหนดไว้ได้เลยอ่าคุณหนึ่งกดที่คลังภาพก็ได้นะครับจะได้เห็นชัดเจนขึ้นแล้วก็ไปเลือกที่อัลบั้มก็ได้นี่ในโชว์เห็นไหมครับในมือถือเราเนี่ยมันจะมีแถบให้กดท่านผู้ชมกดได้เลยครับไม่ต้องกลัวถ้าเรากดผิดพลาดไปเราก็แค่กดกากบาทหรือกดย้อนกลับแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเรามองหาย้อนกลับไม่เจอก็มากดย้อนกลับด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยแล้วเราก็เลือกครับอ่าในที่นี้เป็นรูป Snow อ่าเราได้แล้วรูปนี้อ่าเราก็กดเข้าไปครับแล้วก็ติ๊กให้เป็นถูกแบบนี้แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปครับ รูป Snow ก็จะถูกอัปโหลดลงไปที่โฟลเดอร์ Snow แบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยได้แล้วนะครับอ่ะกดย้อนกลับไปตอนนี้คุณหนึ่งมีรูปอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งรูปทั้งวิดีโอเก็บได้หมดเลยอันนี้ ยังไม่พอครับให้ท่านผู้ชมกด ปุ่มโฮมพักไปก่อนก็ได้ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่มือถือของท่านผู้ชมเองแล้วไปหาคำว่าตัวจัดการไฟล์หรือแฟ้มไฟล์โฟลเดอร์แบบนี้ ถ้าในฝั่งของ iPhone iPad ให้ไปที่แกลเลอรี่ได้เลยนะครับหรือว่าแอปรูปภาพนะครับอ่ะแต่ว่าในฝั่งของ Android ไปที่ตัวนี้หรือจะไปที่แอปรูปภาพเหมือนกันก็ได้แต่ถ้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ของ Android เนี่ยมันจะง่ายมันจะรวมหมดทุกอย่างเลยอ่ะกดไปเลยครับ เปิดขึ้นมา ท่านผู้ชมก็ กดไปที่รูปภาพมันก็จะแบ่งหมวดหมู่เป็นรูปภาพกดไปที่วิดีโอมันก็จะแบ่งเป็นวิดีโอเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะโชว์แบบนี้ทีนี้ อะไรที่เราเอาไปเก็บไว้ใน Google Drive แล้วให้ลบออกให้หมดเลยนะครับอย่าไปลบอันที่ยังไม่ได้เก็บนะครับต้องเก็บให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยลบอ่ะในที่นี้คุณหนึ่งจะลบเพราะว่าคุณหนึ่งเก็บไว้หมดแล้วนะครับเก็บไว้หมดแล้วดังนั้นวิธีการลบเราก็กดติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า เราอยากลบเลือกทั้งหมดเลยเพราะเราเก็บไปหมดแล้วนะครับเราไปเก็บไว้ในที่ Google Drive หมดเรียบร้อยแล้วให้ทุกชมมาติ๊กมุมขวาครับมันจะมีติ๊กถูกทั้งหมดเห็นไหมครับสังเกตมันถูกติ๊กถูกหมดแล้วนะครับอ่าเห็นไหมติ๊กถูกหมดแล้วพอติ๊กถูกหมดแล้วให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้ครับคำว่าลบกดไปเลยครับลบ เมนูมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันแต่คำสั่งมันเหมือนกันเลยแนวทางวิธีการกดก็กดเหมือนกันเลยดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้อ่ะแล้วเลือกยืนยันครับลบหมดแล้วเราก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับปัดออกไปเลยปัดออกไปเลยนะครับทีนี้วันที่เราต้องการจะเอารูปนั้นวิดีโอนั้นเอามาดูหรือเอามาส่งต่อให้เพื่อนๆเนี่ยทำยังไงวิธีให้ทำแบบนี้ครับให้ท่านผู้ชมไปที่ Google Drive นะครับไปที่ Google Drive เนี่ยครับ Google Drive มันจะเขียนว่า Drive แบบนี้ครับเราก็ไปที่ Drive ตัวนี้ แล้วทีนี้เราจะเอารูปอะไรอ่าเดี๋ยวในที่นี้คุณหนึ่งจะเอารูป Snow นะครับอ่ากดเข้าไปที่ Snow ท่านผู้ชมก็กดไปที่จุดสามจุด แล้วท่านผู้ชมก็เลือกดาวน์โหลด มาอยู่ที่เครื่องแล้วนะครับอ่าแล้วกด ปุ่ม Home พักไปครับทีนี้เราไปที่ตัวจัดการหรือไปที่อัลบั้มก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพมาโชว์ตรงนี้แล้วเรากดมาดูก็ได้ครับนี่ เราจะไปแชร์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ก็ได้ ก็แค่นี้เองครับสำหรับขั้นตอนเอาภาพลงมาแล้วทีนี้เคล็ดลับพิเศษเพิ่มเติมเจ้า Google Drive เนี่ยเนี่ยครับเจ้า Google Drive เนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถเก็บได้แค่สิบห้าจิกแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะมากกว่านี้ทำยังไงเสียตังค์เพิ่ม ทีนี้คุณหนึ่งจะมาบอกพวกเราครับว่า วิธีที่เราแบบไม่อยากเสียตังค์เราจะทำยังไงเราก็ใช้สิทธิพิเศษในการเก็บฟรีสิบห้าจิกเนี่ยครับ เราอยากได้อีกใช่ไหมครับสมมุติว่า อันเนี้ยเต็มแล้วสิบห้าจิกเราจะเพิ่มจากสิบห้าจิกขึ้นมา แบบฟรีๆเนี่ยให้เราทำแบบนี้ ให้เราไปที่ Google Drive นะครับ จะอยู่หน้าไหนก็ตามอ่ะกดหน้าแรกก็ได้อย่างนี้ขอให้เปิด Google Drive ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับมุมขวาบน จะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราอยู่เห็นไหมครับให้แตะไปที่รูปโปรไฟล์แล้วให้ท่านผู้ชมไปสมัครบัญชี Gmail ใหม่มาเลยครับสมัครกี่อันก็ได้วิธีสมัครบัญชี Gmail ครูหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้วให้กดไปที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้ได้เลยนี่กดไปตรงนี้ถ้าใครดูบน YouTube นะครับกดที่ตัว i ตอนนี้ได้เลยและถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูบน YouTube ดูบน Facebook หรือช่องทางอื่นกดไปที่คำอธิบายตอนนี้ครูหนึ่งจะแนบลิงก์ไว้ให้วิธีการสมัคร Gmail ไปสมัครซะให้เรียบร้อยอยากได้กี่อันสมัครเลยพอสมัครเสร็จปุ๊บ ถ้าท่านผู้ชมสมัครในมือถือเครื่องนี้เมลมันจะมาโชว์ตรงนี้เต็มไปหมดเลยแต่ถ้า ท่านผู้ชมสมัครบนเครื่องอื่นบนคอมบนมือถือเครื่องอื่นท่านผู้ชมก็เอามาใส่เครื่องนี้ได้ด้วยวิธีการกดเพิ่มบัญชีอื่นเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วไม่ได้สมัครก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับกดไปที่เพิ่มบัญชีอื่น มันจะเด้งไปที่หน้า Google แบบนี้นะครับเราก็กดไปที่ Google เลือก Google แล้วใส่ชื่ออีเมลของเราใส่ลงไปใส่ชื่ออีเมลของเราเสร็จกดถัดไปป้อนรหัสผ่านเราลงไปครับป้อนรหัสผ่านเสร็จกดถัดไป เลื่อนขึ้นไปครับกดข้าม กดฉันยอมรับ เรียบร้อยแล้วครับ กดย้อนกลับไปครับ ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตมุมขวาครับ เมลเราจะถูกเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ อันนี้ตัวเก่าเราอยู่ตรงนี้ นี่มาอยู่ตรงนี้สังเกตโปรไฟล์เมล อันนี้ตัวใหม่เรา นี่เราเพิ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเราได้ที่เก็บเพิ่มอีก สิบห้า จิก ก็คือเป็น สามสิบ จิกแล้ว อันนี้เป็นเคล็ดลับพิเศษ แล้วทีนี้การเก็บเก็บยังไง เก็บเหมือนเดิม เก็บเหมือนกับเมลตัวแรกเลยครับ แต่เพียงแค่เวลาที่ท่านผู้ชมเข้ามาในไดรฟ์ตัวนี้ครับ เวลาที่ท่านผู้ชมกดไดรฟ์เข้ามา ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเก็บ ท่านผู้ชมต้องดูก่อนว่าตอนนี้มันเป็นเมลตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเก็บ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเก็บอีกเมลหนึ่ง ก็กดไปที่เมลหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ไปเลือกที่ไฟล์ แนะนำให้สร้างเป็นอัลบั้มไว้ มันจะได้เป็นหมวดหมู่ดีกว่า เราก็กดดำเนินการเหมือนที่ครูหนึ่งสอนมาทั้งหมด เราอยากจะกลับไปดูอันเก่า เราก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ เห็นไหมครับ กลับไปกลับมาได้อย่างง่ายๆ แล้วที่สำคัญเพิ่มได้เรื่อยๆ กดเพิ่มบัญชีอีก แล้วก็เอามาใส่อีกครับ มีกี่เมลก็ใส่เลยครับ มันก็จะเรียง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 อยู่อย่างนี้ครับหนึ่งเมลเราจะเก็บได้ฟรีๆสิบห้าจิกเลยนะครับ วิธีนี้อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับทำได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเพิ่มที่เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวที่สำคัญก็คือไอ้เจ้าตัวเมลต่างๆ ที่เราไปเพิ่มใส่ในนั้นนะครับ อย่าลืมไปเปิดการยืนยันสองชั้นไว้ด้วยนะครับ ใครยังไม่รู้ครูหนึ่งแนะนำให้ไปกดที่ลิงก์ตรงไอตอนนี้ได้เลยครับ ครูหนึ่งจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ วิธีการเปิดการยืนยันสองชั้น หรือวิธีการป้องกัน ครูหนึ่งได้ร่วมกับทาง Google แล้วก็สอนเอาไว้แล้วในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ใครยังไม่รู้รีบไปดูซะนะครับ ส่วนใครดูทางช่องทางอื่นๆ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยกดตัว ไอ ไม่ได้ก็ไปกดที่คำอธิบายด้านล่างหรือด้านบนนี่แหละคำอธิบายของคลิปเนี่ยไปกดได้เลย ครูหนึ่งจะแนบลิงก์ไว้ให้วิธีการเปิดการยืนยันสองชั้น เพื่อความปลอดภัยในส่วนของข้อมูลของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราไป backup เก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมทำการลบออกจากเครื่องเราด้วย เวลาเราลบออกจากตัวเครื่องเสร็จ อย่าลืมลบในถังขยะด้วยนะครับ เพราะบางคนกดลบปุ๊บมันก็ไปอยู่ในถังขยะอยู่ดี ถังขยะเนี่ยมันต้องใช้เวลาถึง สามสิบ วันมันถึงจะเคลียร์ออกให้เรา ดังนั้นเราอยากเห็นผลเร็วๆในส่วนของข้อมูลเครื่องเนี่ยไม่ให้มันฟ้องหน่วยความจำเต็ม เราก็เคลียร์ในถังขยะออกด้วย ติดขัดปัญหาหรือสงสัยเลยเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และครูหนึ่งยังมีอีกช่องทางหนึ่งครับ เป็นช่องทาง ไลน์ของครูหนึ่งเองนะครับ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปัน อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ของครูหนึ่งเองนะครับ แอดกันไว้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ